ดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
วันนี้นะคะโชว์รูมโตโยต้าสาขาประตูน้ำพระอินทร์นะคะ ปิดทำการนะคะ แต่นกก็เดินทางมาส่งมอบรถนะคะ แต่รถไปแล้วนะคะ รถไปเรียบร้อยแล้วเป็นรถตู้นะคะ รถตอนเดียวต่อตู้ทึบสแตนเลสนะคะ ที่พอดีว่าลูกค้ามีเรื่องขยับรถเลยต้องให้หลานเนี่ย ออกรถไปก่อนนะคะ
ให้พี่สมจิตนะคะ เป็นลูกค้าเก่านกจากค่ายเดิมนะคะ มาให้คำสัมภาษณ์นะคะ ว่าการบริการของนกเป็นแบบไหนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สมจิต
สวัสดีค่ะคุณนกค่ะ
ค่ะ เสียดายจังเลยรถพี่ไปแล้วเนาะหลานขับไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้พี่เดินทางมารับรถอะไรจ๊ะ
โตโยต้าค่ะ
ค่ะ เป็นรุ่นไหนเอ่ย
รีโวค่ะ
ค่ะ เป็นรถใช้งานใช่ไหมคะเป็นรถตอนเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะรถบรรทุกค่ะ ค่ะรถคันเดียว
ต่อตู้ไหมคะพี่
ต่อค่ะ
ค่ะ พี่สมจิตจะเอารถไปดำเนินต่อยอดเนาะต่อยอดในเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติก
ใช่ค่ะค่ะวิ่งส่งของ
รู้สึกยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการบริการของนกนะคะ ให้พี่สมจิตบอกได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนกติชมได้เลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะเซลล์โอเคมากเลยค่ะคุณนกน่ารักมากค่ะแล้วก็ราคาก็โอเคค่ะต่อรองกันได้ค่ะ
ค่ะ และการให้ข้อมูลของนกชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนมากค่ะบริการดีค่ะ
ค่ะ
ขอฝากคุณนกไว้ด้วยนะคะถ้าอยากได้รถก็มาที่คุณนกได้นะคะติดต่อตามเบอร์ที่คุณนกให้ไว้ได้เลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะลูกค้าทุกๆท่านนะคะนกเน้นในเรื่องของการให้ข้อมูลที่ชัดเจนการบริการนะคะนกแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังลังเลใจอยู่ไม่ต้องลังเลใจนะคะ นกไม่เร่งรัดให้ลูกค้าจองนะคะ มีอะไรนะคะ ขอให้เปิดใจคุยกันนะคะ เดี๋ยวนกดูเคสให้นะคะ ถ้ายื่นมาแล้วสัญญาไม่ผ่านนกบอกเลยค่ะว่าสัญญาไม่ผ่านนะคะ รักนกก็กดถูกใจชอบนกเอ็นดูนกก็กดแชร์เพจให้นกด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ และเดี๋ยวเจอกันช่วงเที่ยงอีกหนึ่งรอบนะคะ สวัสดีค่ะ